เราจะอ่านยังไงดีกับเกมในเช้าวันนี้นะคะพูดคุยกันในช่วงแรกนี้กับอาจารย์ติจุติเนื่องจำนงค่ะอาจารย์ติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ติเหมือนท้ายตลาด นักลงทุนที่เทรด
อืม
TFEX จะเปลี่ยนใจไหม
ก็จริงๆก็ ตัว ตัว OI แล้วก็ตัว volume มันเปลี่ยนแปลงน้อยมากๆก็เสมือนหนึ่งว่า ก็ยังคงแบบมองรอเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้
แต่เนี่ยที่อาจารย์ติเปิดให้คุณผู้ชมดูต้องบอกก่อนว่าเราอะใช้หน้าเทรดที่เป็นสวิง มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะในส่วนของที่เรียนกับอาจารย์ติหรือแม้กระทั่งกับโค้ชวินนะคะสิ่งที่เราได้เห็นเมื่อวันศุกร์เนี่ยใครที่เทรดในส่วนของซีรีส์อยู่ จริงๆเราต้องอยู่สวิงฝั่ง short ถูกไหมอาจารย์
เออถูกคือถ้าต่อก็อย่างนั้นก็ได้อยู่ฝั่ง short ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรามองตัว POC week เมื่อกี้ POC week อะมันลดลงวันศุกร์มันลดลงนะ ลดลงจากวันพฤหัส แล้วก็ตัวสวิงอ่ะถ้าเราเทรดไปตามเทรนด์ของตัว week มันก็ยังคงให้น้ำหนักทิศทางเป็นเทรนด์ขาลง นะครับทิศทางเป็นเทรนด์ขาลงขึ้นอยู่กับว่าเรามองกรอบของ time frame day หรือ time frame week
ค่ะ
นะถ้าเรามอง เนี่ยถ้าเรามองสีดำ
อ่ะ เราควรจะมอง time frame ไหนดีเพราะตอนนี้ถ้าเรามอง2 time frame ทั้ง time frame week แล้วก็ time frame ที่มันย่อเล็กลงมานะเราจะเป็นไบโพล่าอาจารย์ติ
เอ๊ะใจเย็นๆถ้าเป็น time frame day สีฟ้า
ค่ะ
สีฟ้าเนี่ยเออกรอบสีฟ้าครับนี่คือวันพฤหัสนี่คือวันศุกร์ นี่คือวันพฤหัสแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายให้ท่านผู้ชมดูก่อน อันนั้นเราเปลี่ยนสีนิดนึงดูแล้วท่าทางมันดูยาก แต่
คุณผู้ชมที่ดูแล้วมีปัญหาในเรื่องของการอ่านภาพตลาดคุณผู้ชมถามคำถามมาได้นะคะอันนี้จะอ่านจะทำจะเทรด
ขอโทษ
TFEX ด้วยก็เลยมีคำถามถามอาจารย์ติเยอะนิดนึงนะคะ
ได้เลยทีนี้ขอกลับไปตรงเมื่อสักครู่ก่อนที่บอกจอยว่า สมมุติว่าเวลาเราเปิดตัวการเปลี่ยนแปลงของ OI นะ ปกติแล้วเนี่ย OI กับ Volume อะครับมันจะไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้คือเราเริ่มต้นซีรีส์ U นะไอ้ฝั่งมันเป็นของก่อนหน้านี้ตัว
ค่ะ
OI กับ Volume ต้องไปดูของตัวซีรีส์ M มันจะให้เห็นค่าที่ดีกว่านี้นะครับโอเคนั้นเริ่มต้นซีรีส์ U เราจะเห็นว่า สีน้ำเงินคือการเปลี่ยนแปลงของ volume ที่เพิ่มขึ้นของแท่ง day แท่งนี้แท่งวันแท่งนี้ นั้นตัว OI กับ volume จะสังเกตว่าเขาก็จะมีการเพิ่มขึ้นและก็ลดลงไปในทิศทางเดียวกัน นั้นแสดงว่าถ้าเราอ่านตัวแท่งแดงแท่งแดงแล้ว OI เพิ่มขึ้นก็แสดงว่าสนับสนุนภาพของการลงต่อแท่งแดง ตัว OI และ Volume มันลดลงมันจะไม่สนับสนุนภาพของการลงแสดงว่ามันมีโอกาสจะ rebound ขึ้น แท่งนี้บอกแล้วว่าเฮ้ยแท่งเขียวจำได้ไหมว่าแท่งเขียวสนับสนุนเรื่องของตัว Volume และ OI มันจะบอกว่ามันจะขึ้นต่อและแท่งนี้มันจะบอกว่ามันไม่ขึ้นต่อ
อืม
โอเคภาพของ4วันเนี่ยมันยังคงเป็นภาพของ sideway อยู่ นะครับแต่ถ้าเรามอง day trade เราสามารถที่จะเทรด วันถัดๆไปได้ถ้าเราอ่าน OI เป็น อย่างถ้าวันนี้คือเราอ่านอย่างวันนี้ให้เห็นเลย อย่างของวันพฤหัส ให้ท่านผู้ชมดูเลยครับว่ามันเริ่มมีความไม่ไปในทิศทางเดียวกันแล้วของทั้ง OI และ Volume แสดงให้เห็นเลยครับว่า2วันเนี้ย 2วันเนี้ยพฤหัสกับศุกร์อ่ะ ก็คืองงผมก็งงผมก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์เทรนด์ได้ว่าเอ๊ะแล้วเทรนด์ของวันศุกร์จะขึ้นหรือจะลงเทรนด์ของวันจันทร์จะขึ้นหรือจะลงเพราะว่าตัว
ค่ะ
OI กับ Volume มันไปคนละทิศทางเดียวกัน โดยประสบการณ์ที่อ่านการเปลี่ยนแปลงของ OI และ Volume เมื่อไหร่ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงคนละทิศทางกันแสดงว่า เร็วๆนี้จะหยุดเขาเรียกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการสะสมรอบใหม่ นั่นหมายความว่าแถวแถวนี้มันอาจจะไม่ได้มี
อืม
OI และ Volume ที่เพิ่มขึ้น มันจะมีการสะสมรอบใหม่จริงๆถ้ามันจะขึ้นมันก็จะขึ้นจริงๆถ้ามันจะลงมันก็จะลงจริงๆหลังจากนี้ อันนี้คือเหมือนกับ cycle ของมันจะเป็นแบบ volume มันจะเพิ่มขึ้นหายไปแล้วก็เพิ่มขึ้นแล้วก็หายไปเพิ่มขึ้นแล้วมันจะเป็นลักษณะเป็น wave แบบนี้อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของ
อืม
OI และ volume ณตอนนี้สำหรับผมผมมองว่า มันไม่มี position แล้ว
อืม
ไม่ได้มี position ค้างมา
ค่ะ จันติถ้ามันจะเป็นการสะสมรอบใหม่แปลว่ามันอาจจะใช้เวลามากกว่านี้ไหมเพราะว่านี่มันเพิ่งเราเพิ่งเห็นถ้าเราตีความว่าเป็นการสะสมรอบใหม่เราเพิ่งเห็นแค่2แท่งเอง
ถูกต้องถูกต้องคือการสะสมเป้าหมายคือเขาอาจจะเริ่มมีการสะสม L แบบนี้ก็ได้แล้วก็ยกขึ้นไปใหม่ คือจุดเริ่มต้นคือแถวๆนี้มันหายไปหมดแล้วมันไม่มีสถานะถือมาอาจจะมีการสะสมรอบใหม่และอาจจะลงแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือ ในความในประสบการณ์ที่ผมอ่านตัว OI มานะ
อืม
ทีนี้ถามว่าอันนี้คือจาก OI ผมคาดการเทรนจาก OI ไม่ได้นะครับ พอผมคาดการเทรนจาก OI ไม่ได้นั้นเราต้องให้ตัว price pattern อ่ะมันช่วยเรา โอเค พอเรามองว่าตัว OI เนี่ยมันเริ่มมองเทรนลำบากแต่ระดับ POC ในระดับภาพของ weekly มันลดลง ซ้ายมือตรงนี้สีดำตรงนี้คือ weekly ขวามือตรงนี้ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินคือ Daily Daily ลดลง Weekly ลดลง นะครับในขณะที่ OI มันไม่ได้บอกว่าเป็นทิศทางอะไรเราก็ต้องมาคาดการณ์จากตัวเทรนด์ของ POC การสะสมของ Volume ในระดับ Weekly เราเห็นว่าการสะสม Volume ต่ำลงแสดงว่า ก็มีโอกาสมากที่ด้านบนตรงนี้ยังคงมีการสะสม short บริเวณ 720 ถึง 724 ค่อนข้างมากเขาไม่ให้โผล่หัวขึ้นไปได้ โผล่พ้นไปให้ได้ออกซิเจนเลยกดตลอดเวลาที่ระดับราคา 724 ถึง 720 ก็จะเห็นว่าแถวๆนี้ไม่สามารถที่จะผ่าน POC แบบ weekly ก่อนหน้านี้ได้ดำๆเนี่ยคือ weekly นะครับโอเค POC บอกลงทั้ง day ทั้ง week ดังนั้นถ้าเราจะเทรดสวิงผมก็จะให้กรอบไปว่าเราเห็นกรอบ ตัว POC แหละนะครับเราเห็นกรอบตัว POC ว่าถ้าอย่างนั้นเราให้กรอบคร่าวๆว่าอย่างนี้ได้ไหมว่าถ้า724คือกรอบบน714คือกรอบล่าง วันนี้ผมมองว่าเป็นวันที่ต้องจับตามองว่าถ้าสามารถที่จะเบรก724ขึ้นไปได้ผมว่าโอกาสที่จะเป็นเทรนขาขึ้นจากการเจรจามีโอกาสสำเร็จสูง นะครับแต่ผลการเจรจารอบนี้ก็ยังไม่ได้เป็นผลที่ชัดเจนดังนั้นก็เป็นไปได้ไหมว่าวันนี้ถ้ายังไม่ชัดเจนก็ยังคงออกข้างในกรอบ724ถึง720 714ถึง724เหมือนเดิม นะครับแต่ถ้ารู้สึกเหมือนกับว่าตลาดไม่ตอบรับกับผลของการเจรจาต่ำกว่า714เมื่อไหร่เป็นโอกาสให้ฝั่งของการเล่น short เนี่ยได้ทดสอบแนวรับด้านล่างที่72702เนาะแต่ถ้าขึ้นไปก็จะมี737ที่เป็นการทำลายการทำกำไรในภาพของขาขึ้น ให้ท่านผู้ชมกับจอยไว้แบบนี้ครับว่าผมไม่สามารถอ่าน OI ได้แต่ผมอ่านตัว
อืม
POC ได้ว่ามีโอกาสลงมากกว่าขึ้นวันนี้รอที่ราคาเปิดนะครับถ้าเปิดอยู่ในกรอบ714ถึง724ก็ยังคงงงๆต่อไป แต่ถ้ามีอะไรเข้ามามีข่าวมาในระหว่างที่เรากำลังงงๆอยู่นั้นขอให้รู้ว่าถ้าราคาขึ้นไปเทรดเหนือ724และต่ำกว่า714นั่นคือเขาเลือกได้แล้วว่า โอกาสตลาดของก็คือมีการปรับขึ้นถ้าเบรก724แต่ถ้าปรับลงก็จะหลุด714ก็ขอให้เล่นขอให้เทรดนะไม่ได้เล่นนะขอให้เทรดด้วยแบบลองดูกรอบราคากันประมาณนี้ครับ
ค่ะ คือถ้าเปิด อยู่ภายในกรอบก็คือ 724 กับ 714 ภาพมันก็ยังคงจะเป็นไซด์เวย์
ถูกต้อง
แต่ถ้าระหว่างวันจันติถ้าระหว่างวันมันสามารถทะลุขึ้นไปได้ เราไป follow ระหว่างวันได้ไหมหรือ ในเมื่อเปิดมันไม่ได้บอกสถานะของมันว่ามันอยู่เทรนด์ไหนที่ชัดเจน เราอาจจะต้องรอใกล้ๆตลาดปิดอีกรอบหนึ่ง
จริงๆคือถ้าราคาเบรกขึ้นไปแล้วเราสามารถที่จะตามขึ้นไปได้ ทีนี้พอตามขึ้นไปได้อยู่ที่ท่านผู้ชม อยู่ที่พวกเราว่าเราตามขึ้นไปแบบมี setup หรือเรา follow ขึ้นไป
อืม
ถ้าสมมติว่าเรา follow long ขึ้นไปกรณีที่เบรก724เนี่ยเรา follow long ขึ้นไปเลย เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าจุด stop loss มันอาจจะเป็น POC day ของวันนี้ก็ได้ที่ประมาณ 720 แล้วเราคาดหวังเป้าที่ 737 แล้วก็ดู risk reward ratio แต่ว่าถ้ามันเบรกขึ้นไปแล้วมันมีภาพของ set up ให้มีการจุด stop loss ของ low ที่มีการยกก่อนหน้า แล้วใช้จุด low ที่มีการยกก่อนหน้าเป็นจุด stop loss ก็ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ผมอยากจะให้เป็นความถนัดของแต่ละคนที่จะ ซื้อขึ้นไปนะครับ จะซื้อขึ้นไปแบบเบรกหัวก่อนหน้า แล้วก็ทำกำไรที่แนวต้านก็ได้ และ stop loss ที่จุด low หรือ stop loss ที่ EMA ก็ได้ หรือว่า stop loss ที่ราคา POC day ก่อนหน้าก็ได้
อืม นี่ฝากไว้อย่างที่จะติว่าก็อาจจะขึ้นอยู่กับความถนัด ในการ action ด้วย TFEX อาจจะต้องเร็วสักนิดนึงนะคุณผู้ชม ถ้าไม่วางแผนไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวมันจะถึงเวลามัน
ถูกต้อง
จะตัดสินใจยากนิดนึงนะคะ ขอดูหุ้นใหญ่สักนิดนึงได้ไหมคะว่าจะขับเคลื่อนเซ็ตไปได้ไหมขอดู ADVANC หน่อยค่ะจติ
ไม่ได้ดูหุ้นไทยกับจอยนานแบบนานมาก นานตั้งแต่ปิดไปส่งลูกไปโรงเรียน
<laughs>
ตอนนี้สบายแล้วลูกเราอยู่โรงเรียนมาใกล้กันแล้ว
นี่เยี่ยมเลยค่ะ
จะใช้ระยะเวลาแอดวานก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เส้นนี้เนี่ยให้ไว้นานมากจนต้องเปลี่ยนเส้นละ
ค่ะ
นั้นแอดวานเห็นชัดว่าจากขาขึ้นรอบที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยังคงเป็นแนวรับ 283 เลข 283 เนี่ยเป็นแนวรับแรกสำหรับแอดวานเนาะ โดยปกติแล้ว ถ้าเรามอง ตัวการขึ้นของ cycle รอบล่าสุด เราจะเห็นว่า Advance ขึ้นมา ตรงนี้ครับ เป็น POC ที่สูงสุดของขาขึ้น ขึ้นไป 3 เส้น 1 2 3 เป็นไปได้ไหม ตรงนี้มันเป็นการขายออกมาแล้ว นะเราเดาใน worst case ก่อนว่า volume เยอะขนาดเนี้ยถ้าสะสมขายจริงๆ มันลงหนักแน่ๆนะ แต่ถ้าเรามองผิดคือมันเป็นการสะสมซื้อหลัก
อืม
แสดงว่า รอบนี้ถ้าสะสมแล้วเบรกกรอบสะสมตรงนี้ขึ้นไปได้ โอ้โห แอดวานซ์จะขึ้นไปได้แบบ ได้หลายเท่าตัวเลยนะครับ ให้มองว่าตอนนี้ระดับราคา 283 เนี่ยเป็นแนวที่สำคัญมากๆเนาะ ถ้าตัว 283 นะยังคงเกาะที่ราคาระดับราคา 283 ได้ แอดวานซ์ก็มีสิทธิ์เป็นเทรนขาขึ้น ให้ภาพกว้างๆก่อน ดังนั้น แอดวานซ์เนี่ยถ้าจะปรับตัวเป็นเทรนขาลงเลย 245 ไม่ควรหลุด นะครับ 245 ไม่ควรหลุด นั้นถ้า แอดวานซ์ยังคงอยู่ในระดับราคา 283 บาทได้ แอดวานซ์มีสิทธิ์เป็นเทรนขาขึ้น ทีนี้เราซูมลงมาให้มัน ให้มันเห็นชัดเข้าไปอีกนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วแต่แถวนี้ Advance อ่ะมันน่าสนใจไหมเราจะเห็นว่า Advance มันเริ่มมีกรอบราคาตรงนี้เป็นแนวรับตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ 292 279นั้น
อืม
Advance ตรงนี้ผมมองว่าแถวๆนี้ Advance นะครับลงมาแล้วแนวต้านที่ลงมาคือก้อน292ถ้าจะให้ Advance เป็นเทรนขาขึ้นได้แบบ high เดิมตรงนี้ไม่ทำอะไรก็ได้ก็คงต้องรอ292 นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่จากจะซื้อ
อืม
Advance ผมมองว่าตั้งแต่283ขึ้นไปตรงนี้ก็เริ่มที่จะสะสมได้เนาะแต่ถ้าราคายังคงต่ำกว่า283ตอนนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีสำหรับ Advance
จันติเปิดที่714พอดีเป๊ะเลย
ใช่ไหม
714.3เปิดที่ 714.30 คำถามคุณผู้ชมถามว่าถ้ามันอยู่ในกรอบแบบนี้พอดีเป๊ะเราซื้อตรงนี้แล้วไปขายที่724ได้ไหม
นั่นแหละ TFEX ล่ะ
ใช่ทีเฟก
คือ อ่ะจริงๆผมมีทำแผนไว้ให้ นะครับแต่ ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เปิดใช้ วันนี้ทำแผนให้ท่านผู้ชม2แผนเนาะ คือ716เนี่ยเป็นแนวของตัว volume ก่อนหน้าผมปิดให้ดูเลย ตัว volume ก่อนหน้าตรงนี้ รอบที่มีการขึ้นไปตรงนี้ครับ มีการสะสมตรงนี้ก้อนหนึ่งตรงนี้ก้อนหนึ่ง ทีนี้ถ้าตรงนี้เขาเปิดต่ำกว่าก้อนนี้ที่บริเวณ716ถ้าต่ำกว่า716ภาพวันนี้ขึ้นยากเนาะ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิด confirm ว่ามันจะลงจริงๆคือเอาให้มันต่ำกว่า714ของวันศุกร์ตรงนี้มันจะ confirm ว่ามันอยากจะลงมากกว่า ดังนั้นตอนนี้ราคาเปิดอะบอกนิดนึงแล้วนะครับว่าไม่ค่อยอยากจะขึ้นเท่าไหร่ นะอารมณ์คือ ไม่ค่อยอยากจะขึ้นเท่าไหร่อยากจะเล่นตามลูกศรสีแดงมากกว่า
อืม
ทีนี้พอเล่นตามลูกศรสีแดงเนี่ยเราก็จะได้สวิงชุดนี้เราก็จะวัดเป้าของการลงของสวิงชุดนี้ มันก็จะได้ตาม ลูกศรที่ผมวัดนะว่า วันนี้ก็มีโอกาสจะเห็น702แหละ นะครับแล้วก็ลงไปลึกๆที่681แต่อย่างที่ผมบอกครับตอนนี้เห็นไหมเปิดตรงนี้มันก็ยังแบบยังไม่ได้เอา724กับ714นะครับเป็นกรอบบนกับกรอบล่าง นะแต่ตอนนี้ราคาเปิดเนี่ย ชัดเจนว่าเปิดต่ำกว่า POC วันศุกร์แสดงว่า POC ของวันศุกร์ตรงนี้มันมีโอกาสจะเป็นการสะสม short มากกว่า
อืม เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าไหลยาวแบบนี้ follow short ได้ไหมก็คือต้องหลุด714ก่อนอยู่ดีถูกไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
ถ้าจะ follow short ถามว่าโอ้โห ตามใจลูกพี่นะครับถ้าลูกพี่อยากจะ follow short 714ผมว่า
<laughs>
stop ต้อง stop ที่ POC day ประมาณ 72แล้วเราหวังเป้าเราอาจจะหวังเป้าที่บริเวณ702ถามว่าแถวๆนี้มันคุ้มค่าตัว
อ่า
กำไรกับขาดทุนไหม ว่าก็คุ้มค่าอยู่ถ้าเรามองตลาดลง
อืม โอ้แต่มันก็เกือบจะหนึ่งไม่โอ้
นะครับ
จะคุ้มจริงเหรออาจารย์
ใช่ไม่อยากเชียร์ลงเลยไม่อยากเชียร์ลงเลย พอเรามาออกรายการทันหุ้นเราก็อยากเชียร์ขึ้นเนาะ
ใช่ แต่ภาพเป็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่าภาพเป็นแบบนี้แล้วเราคุยกันนะระดับที่เปิดตลาดพอดีนะคะคุณผู้ชมก็ลองเอาไอเดียของจันติไปลองปรับดูนะคะแต่สุดท้ายนะจันติย้ำอยู่เสมอว่าขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะจะใช้วิธีการอะไรยังไงเพิ่มเติมได้นะคะจากตัวกราฟที่จันติโชว์ให้คุณผู้ชมดูแล้วก็รวมทั้งการใช้ไม่ว่าจะเป็น POC หรือว่า OI มาใช้ในเรื่องของการ เป็นข้อมูลประกอบในเรื่องของการทำแผนด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ติมากค่ะ
ครับสวัสดีครับจอยสวัสดี
สวัสดีค่ะ